สวัสดีครับวันนี้ วี เค ตะลอนทัวร์จะพา มาทำ ยำอร่อยอร่อยทานนะครับ
ยำง่ายๆที่มีในบ้าน
แล้วก็เราก็จะยำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้อง
ของเหลือ
ไม่ต้องลำบากมากนะครับเป็นของเหลือที่จากตู้เย็นเนี่ยนะครับเราก็จะมาทำกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวดู
ใส่
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับว่าวัต ที่เราจะใช้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำเลย สำหรับเบคอน นะครับที่เราทอดเรียบร้อยแล้ว สำหรับ นี้เป็นก็คือไส้กรอกนะครับ
ตอก ไม่ตอก
เราลวกไว้เรียบร้อยนะครับนี่ เนื้อปูอัดนะครับ เรามาฉีกฉีกเอาไว้นะครับ ให้ออกมาดูดีหน่อยให้เป็นเส้นๆนะครับ มะเขือเทศ แล้วก็หอมชีนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่ นะครับ เตรียมให้พร้อม มะนาว ผ่าเป็นซีกไว้นะครับ พริกร้อนๆครับพริกร้อนๆ อันนี้สำหรับน้ำยำครับ โดยการทำจากน้ำตาลปี๊บเคี่ยวให้เดือดนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นรูปนี้ ครับ เราก็นำไส้กรอกที่เราลวกแล้วนะครับ แล้วก็
น้ำยำ
ใส่น้ำยำเข้าไปแล้วก็พร้อม
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง
ปูอัดปูอัดนะครับใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ หอมนะครับ หอมหัวใหญ่สีขาวนะครับ แล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไป นะครับคนเข้ากันก่อนนะครับใส่กับน้ำยำที่เราทำไว้นะครับคือน้ำยำก็คือน้ำตาลปี๊บนะครับเคี่ยว
มันเหนียว
ให้มันเหนียวๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใส่อันนี้เอาพริกลงไปนะครับ พริกสีแดงแป๊ดนะครับถ้าจะเผ็ดอยู่เหมือนกัน นะครับจากนั้นเราก็ เอามะนาวลงเลยบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ เป็นส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มะนาวบีบลงไปนะครับ ก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากัน ชิมนิดหน่อย เป็นไงครับยังไม่เปรี้ยวนะครับ
มะนาวมะนาวลูกหนึ่ง
เพิ่มมะนาวอีก อีกครึ่งซีกนะครับก็เป็นลูกหนึ่งพอดีนะครับ เพื่อจะให้มันรสแซ่บเวอร์จัดจ้านนิดนึงนะครับ น้ำยำลงไปเพิ่มเติมนิดนึง ก็ คนนะครับไป นะครับ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่ได้อีกนะ
นะครับ
เผ็ดมากเผ็ดน้อย
ครับจากนั้นเราก็ เบคอนนะครับอันนี้เราทอดไปเรียบร้อยนะครับเบคอนลงมานะครับ ใส่เบคอนลงไปนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับจากนั้นเราก็ โรยด้วย หอมผักชีนะครับ หอมผักชีเข้าไป
แค่นี้ก็เสร็จ
ตอนนี้เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเป็นการยำ
ปู
ยำ
เบคอนทอด
ยำเบคอนนะครับทอด
ปูอัด
นะครับแล้วก็มีปูอัดด้วยนะครับยำเบคอนปูอัด ครับเท่านี้ก็เดี๋ยวจัดใส่จานนะครับขึ้นโต๊ะ เป็นเอาว่าเรียบร้อยครับ ก็อย่าลืมชอบ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจาก วี เค ตลอนทัวร์ขอบคุณครับ